อย่านะวุฒิ พี่มีลูกมีผัวแล้ว แค่นี้ก็เกินพอแล้ว ออกไปจากห้องของพี่เดี๋ยวนี้เลยนะ พี่บอกว่าพอได้แล้วไง แก้มอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นสาวเหนือ สวยตัวขาวมาก สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครอบครัวของแก้มมีกันสี่คนมีทั้งพ่อแม่และน้องชายหนึ่งคน ส่วนแก้มเป็นพี่คนโต ด้วยฐานะทางบ้านของแก้มแล้ว พออยู่พอกินหาเช้ากินค่ำ พ่อกับแม่ของแก้วทำงานรับจ้างทั่วไป แก้วเองก็ทำงานรับจ้างกับพ่อแม่เหมือนกัน ช่วยพ่อกับแม่ทำงาน มีแต่น้องชายของแก้ว ชื่อวุฒิอายุ สิบเก้า ปี ติดเพื่อน เล่นยา และเป็นคนที่อยากได้อะไรก็ต้องได้ ไม่มีใครขัดใจเขาได้สักครั้ง งานการก็ไม่ทำ แก้วเองก็ไม่ค่อยจะเข้าไปยุ่งกับน้องชายสักเท่าไหร่ แก้วเองบางครั้งก็ไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวเมื่อพ่อกับแม่ไม่อยู่ ก็เพราะว่าเพื่อนๆของน้องชายที่ติดยาชอบมาตั้งโต๊ะกินดื่มอยู่หน้าบ้านกันทุกวัน มีทั้งรุ่นเดียวกันกับน้องชายและรุ่นใหญ่ แก้วเองก็ยังเป็นสาวที่ยังไม่ได้เป็นฝังเป็นฝา ถ้าอยู่บ้านตอนพ่อแม่ไม่อยู่กลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีกับตัวเอง เมื่อพ่อกับแม่ได้กลับมาที่บ้าน แก้วกังวลเรื่องแบบนั้นมาก ก็เลยบอกกับพ่อแม่ว่าเธอนั้นรู้สึกไม่ดีเมื่อเพื่อนของวุฒิมาที่บ้านทุกวัน หลังจากที่พ่อฟังแก้วบอกแบบนั้นไป พ่อก็เดินไปหาวุฒิและสั่งห้ามอย่าให้เพื่อนมาที่บ้านอีก เพราะว่าวุฒิเองมีพี่สาวที่โสดอยู่ วุฒิก็เงียบไม่ตอบไม่อะไร และวันนั้นหลังจากที่พ่อสั่งห้ามไม่ให้เพื่อนน้องชายมาที่บ้าน เพื่อนๆของวุฒิก็มาอีกตามเคย และวันนั้นเองเพื่อนของน้องชายพยายามจะเข้ามาในห้องของแก้วทำท่าทีว่าจะเข้าห้องน้ำแต่เข้ามาผิดห้อง เมื่อพ่อกับแม่กลับมา แก้วก็ไปบอกพ่อทันทีว่าเพื่อนของน้องชายเข้ามาในห้องตอนที่ตัวเองนอนอยู่ พ่อบอกว่าเห็นทีต้องให้แก้วรีบแต่งงานโดยเร็วจะได้มีผัวมาดูแล แก้วเองก็แล้วแต่พ่อ พ่อว่ายังไงแก้วก็ไม่ขัดข้อง เช้าวันต่อมา เป็นจังหวะที่เหมาะเลยพอดีมีเพื่อนของพ่อแก้วโทรมาถามว่าลูกสาวแต่งงานหรือยัง ตอนนี้เพื่อนของพ่อแก้วกำลังหาคู่ที่จะมาแต่งงานกับลูกชายของเขา พ่อแก้วก็บอกว่าลูกสาวคนโตโสดอยู่ พอเพื่อนของพ่อรู้อย่างนั้นแล้ว หลังจากตกลงกันได้ประมาณ สองสาม วันก็รีบแต่งแบบง่ายๆเร่งด่วน และผัวแก้วก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านของแก้ว ตั้งแต่แก้วแต่งงานมา ทำให้แก้วสบายใจในระดับหนึ่ง และเพื่อนของวุฒิน้องชายของแก้วก็ไม่มาอีกเลย สี่เดือนที่แก้วกับผัวใช้ชีวิตด้วยกัน และตอนนี้เองแก้วก็มีลูก เพิ่งคลอดลูกได้ไม่นาน เลี้ยงลูกอยู่บ้าน ผัวแก้วก็ไปทำงาน มีแต่วุฒิที่กำลังนั่งดื่มอยู่คนเดียวจนเมา ขณะที่วุฒิเมาอยู่นั้นวุฒิเห็นพี่สาวกำลังป้อนอาหารให้ลูก วุฒิเห็นแล้ววุฒิเข้าไปขอแก้ว ขอลองชิมอาหารลูกของพี่สาวสักครั้ง อย่ารู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหน แก้วเองก็รีบตอบปฏิเสธไป แก้วกำลังทำให้คนเมาอย่างน้องชายเริ่มหงุดหงิด วุฒิก็เลยตัดสินใจเข้าไปแย่งอาหารของลูกแก้ว แก้วก็บอกว่าอย่านะวุฒิ น้องชายไม่ฟังเลย วุฒิเองก็ลามกินอาหารอย่างอื่นซะหมด แก้วพยายามบอกว่าพี่มีผัวแล้วนะ จะแย่งกินอาหารลูกกับผัวพี่ไม่ได้นะ แก้วห้ามไว้ไม่ทัน วุฒิเองก็เป็นคนอยากได้อะไรก็ต้องได้ กินอาหารจนหมด ไม่สนว่าเป็นอาหารของพี่สาวของตัวเองที่จะเก็บให้ลูก กับผัวกินเท่านั้น